มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มส.แต่งตั้งพระสังฆาธิการ เป็นรองเจ้าคณะภาค คณะสงฆ์มหานิกาย โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นประธานการประชุม เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ที่ตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหาร มีการประชุมมหาเถรสมาคม หรือมส.ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกแปด โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นประธานการประชุม หลังการประชุมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัชพล ชัยพร ผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาการพระพุทธศาสนา รักษาราชการแทนผอ.สำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมแถลงว่า ที่ประชุมมส.มีมติเห็นชอบ การเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะภาค คณะสงฆ์มหานิกาย ดังนี้ เขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง พระราชวชิระรังสี ขวัญชัย นิติสาโร วัดหนัง เป็นรองเจ้าคณะภาคหนึ่ง พระเทพวชิระธีราภรณ์ ประดิษฐ์ ทิตะเมโท วัดพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี เป็นรองเจ้าคณะภาคสอง พระราชปริยสุทธี ชลอ ปิยาจาโร วัดธรรมามูล จังหวัดชัยนาท เป็นรองเจ้าคณะภาคสาม พระราชปัญญาโสพล พิชิตชัย อภิชโย วัดประพิษพิมุข เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบสาม พระราชวชิระโมลี สมชาย พุทธญาโน วัดระฆังโฆสิตาราม เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบสี่ พระเทพปวรเมธี ประสิทธิ์ พรหมรังสี วัดประยุรวงศาวาส เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบห้า เขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือ พระธรรมวชิระโมลี ทองศูนย์ สุริยะโชโต วัดยานนาวา เป็นรองเจ้าคณะภาคสี่ พระพรหมวชิระธีราจารย์ สมจิน สัมมาปัญโย วัดปากน้ำ เป็นรองเจ้าคณะภาคห้า พระอุดมบัณฑิต สมศักดิ์ สุทธิญาณเมธี วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เป็นรองเจ้าคณะภาคหก พระธรรมวชิระปัญญาจารย์ เทียบสิริญาโน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นรองเจ้าคณะภาคเจ็ด เขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออก พระเทพวชระธรรมภานี วิชา อภิปัญโย วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นรองเจ้าคณะภาคแปด พระราชวชิระเมธี กวิพัฒน์ สุขเมธี วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นรองเจ้าคณะภาคเก้า พระเทพวชิราภรณ์ โสรัตมหาโสรัจโย วัดสวนพลู เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบ พระธรรมวชิรคณี แผ่ว วัดเทพธิดาราม เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด พระราชวชิระสารเวที สนอง อนุพัทโท วัดบางนาใน เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบสอง เขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้ พระศรีวชิระนาถมุนี บุญช่วย ปะคุโน วัดโคกกฐิน จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบหก พระเทพวชิรากร พิสารบุรินันโท วัดมหาธาตุวชิระมงคล จังหวัดกระบี่ เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบเจ็ด พระราชวชิระญาณโมลี ชรัตน์ อุชุจาโร วัดตานีนรสโมสร จังหวัดปัตตานี เป็นรองเจ้าคณะภาคสิบแปด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ